สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูโถหมัก cider vinegar ของเรานะคะ ที่หมักครบ 1 เดือนแล้วหมักครบ 1 เดือนแล้วทำยังไงต่อนะคะ เราจะทำการแยกกากแล้วก็แยกน้ำเขาออกจากกันนะคะ แล้วก็นำไปหมักอีก 1 เดือนนะคะ ส่วนวิธีการทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เริ่มต้นเราจะเริ่มด้วยการ มาดูอุปกรณ์ของเราก่อนนะคะ อุปกรณ์วันนี้มีอะไรบ้าง อุปกรณ์นะคะ แนะนำว่าให้มีถุงมือนะคะล้างมือให้สะอาดแต่ก็ต้องใส่ถุงมือด้วย แล้วก็กระชอนนะคะสำหรับกรองระหว่างน้ำกับเนื้อเขาออกจากกันค่ะ แล้วก็มีโถเล็กๆแบบนี้นะคะ แนะนำว่าให้เป็นโถที่มีจะงอยตรงปากแบบนี้นะคะ จะทำให้เทน้ำได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วเดี๋ยวทำยังไงไปทำกันค่ะ เดี๋ยวมาเปิดโถให้ดูกันนะคะ อันนี้โถที่เราหมักครบ 1 เดือนแล้วจะเห็นได้ว่าเขาจะมีตัว mother ขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับอุปกรณ์ที่นำมาใช้แนะนำว่าให้เพื่อนๆนะคะทำการลวกน้ำร้อนหรือว่า ฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเทเขาลงไปเลยนะคะ นี่ระวังนิดนึงนะคะ ระวังกระเด็นเข้าตา เพราะว่าเขาเป็นน้ำส้มสายชูประมาณนึงแล้วนะคะทุกคน กลิ่นหอมมาก หอมกล้วยมากนะคะ ก็จะได้แบบนี้ อันนี้เป็นโถเล็กนะคะ ที่เราฆ่าเชื้อไว้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ น้ำที่เรากรองออกนะคะ ลงไป ค่อยๆเทนะคะ อันนี้จะเป็นตัวหัวเชื้อเดิมของเรานะคะ ที่เราใส่ไปแล้วก็ อันนี้คือตัว mother ที่เขาขึ้นมาใหม่ นี่ก็จะเป็นโถทั้งหมดนะคะ ที่เราแยกกากแยกน้ำแล้วจะเห็นได้ว่าจาก2โถจะได้แค่1โถครึ่งนะคะ แล้วก็อยากจะมาให้ดูนิดนึงว่าตอนนั้นที่เราเคยทำคลิปนะคะ แล้วก็หมักด้วยโถนี้ใช่ไหมแล้วก็อยากจะบอกว่าหลังจากที่เสร็จแล้วเราก็ทานได้นะคะ จะเหลือขวดแค่นี้เองนะคะ ทุกคนขวดจิ้วเดียวแค่นี้เอง เพราะฉะนั้นถ้าใครจะหมักนะคะไหนๆเราก็ใช้เวลาแบบเท่ากันแล้ว แนะนำว่าให้หมักโถประมาณ3ลิตรขึ้นไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นโถเล็กแบบนี้ มันอาจจะไม่คุ้มเวลากับการที่เราหมัก เพราะว่า พอเสร็จ final แล้วอะค่ะ เราจะเหลือแค่นี้เอง แล้วก็ส่วนโถนี้นะคะ เราก็จะ อันนี้เราจะเก็บไว้เป็นหัวเชื้อนะคะ ในการหมักครั้งต่อไป แต่ว่า ก่อนที่จะไปทำหัวเชื้อได้เราต้องหมักไว้แบบนี้นะคะ อีก1เดือน ส่วนโถนี้แล้วก็โถเล็กนี้นะคะ เราก็จะใช้ผ้าขาวบางปิดไว้ แล้วก็หมักไว้อีก1เดือนเหมือนเดิมค่ะ พอครบ1เดือนเราถึงจะนำเขาออกมากรองอีกครั้งนะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราถึงจะนำเขาไปใช้งานได้ค่ะ แล้วเราก็จะได้ตัว cider vinegar ของเราแบบนี้นะคะ เอาไว้ไปทำอาหาร ไว้ไป ผสมน้ำดื่มนะคะ เพื่อเพิ่มโปรไบโอติกที่ดีต่อลำไส้ของเราค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่าหลังจากครบ1เดือนแล้วเขาจะเป็นยังไง และวิธีการเอาไปใช้งานยังไงค่ะ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย